เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ใจดีนั่นแหละนะ ชอบช่วยเหลือเมื่อมีโอกาส คุณจะเข้าไปช่วยเหลือเขาทันทีอะไรประมาณนี้ เก้าไม้ เขามองว่าคนอื่นเขามองว่าคุณมีภาระหน้าที่มากมายที่ต้องรับผิดชอบนะ คุณอาจจะเป็น leader อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว อาจจะเป็นผู้นำในครอบครัว หรือมีภาระบางอย่างนะคะ ที่คุณต้องรับผิดชอบสูงนะคะ เก้าไม้ขึ้นมานี่คือมันสูงมากนะคะ มันเกือบจะเป็นสิบไม้อยู่ละ มันเต็มพิกัดอะนะคะ ของความที่หนึ่งคนจะรับผิดชอบ ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Pentacles เขาบอกว่าคุณได้รับโอกาสดีๆอะไรมากกว่าคนอื่นก็เป็นไปได้ หรือว่าคุณมีโอกาสดีๆในชีวิตที่มากกว่าคนอื่น หรือ กำลังจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณก็ได้นะ หรือคุณจะไปไขว่คว้ามัน Eight of Pentacles มันเหมือนกับ การเริ่มต้นใหม่ๆ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่วิ่งไปหาโอกาสนั่นเองก็ได้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ที่มุ่งมั่นที่จะ ไขว่คว้า สิ่ง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณได้นะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถนะ นี่คือสิ่งที่คนอื่นมองนะคะ ขออีกสองใบจบ คือหมอจะไม่ตีว่าคุณเนี่ยธาตุน้ำมาแรงนะ อาจจะคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหกไม้เนี่ย แล้วเขามองว่า คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างงดงามเลยหกไม้นะคะหกไม้ เพราะคุณเป็นคนที่ เขาน่าจะมองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดในการที่จะเอาตัวรอดกับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ โดยไม่ต้องมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณหรืออุปถัมภ์คุณเลย เขามองว่ามันสมองของคุณน่าจะ น่าจะคิดแก้ปัญหาได้เอง นะ โดยที่ไม่ต้องมีใครหยิบยื่นนะคะ หยิบยื่นอะไร มามาให้เลยนะ ไพ่ดีนะ เสี่ยสี่ดาบนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งๆนะ เป็นคนที่ไม่ได้ เป็นคนที่ คือบุคลิกของคุณไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่กับที่ หรือเป็นคนที่ปุ๊บ คุณมีความนิ่งสุขุมเหมือนผู้ใหญ่อะนะคะ คนที่มาเลือกกองแรกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีวัยวุฒิที่ค่อนข้างโตแล้วนะนะคะ น่าจะสามสิบกว่าอัพขึ้นไปได้นะคะ อืม ไม่ใช่เด็ก เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะมีมุมเป็น Page of Cup ก็คืออาจจะมีมุมความความน่ารักความสดใส คนเรามีนะคะ อย่าอย่าว่าคนอยู่ยุคไหนก็ตามนะคะ ก็จะมีความสดใสน่ารักในตัวทั้งนั้นแหละนะ อืม เราไม่สามารถจะทิ้งความเป็น เราบางคนเขาก็ไม่ได้แก่ไปตามตามอายุนะคะ อืม ไม่ต้องแปลกใจนะ ประมาณนี้นะ ก็ดีนะคะ คนเขาคนอื่นเขามองคุณดีนะ กองที่หนึ่งไปค่ะ เราไปต่อกันที่กองที่สองเลย ขออนุญาตเก็บเส้นผมตัวเองนะคะ เยอะมาก อ่ะ โอเค มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ Page of Pentacles คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โอ้ยไพ่จะหล่น เห็นชัดไหม ต้องขออภัยนะ ถ้าไม่มี มันไม่มีแสงเท่าไหร่ หรือแสงอาจจะจ้าไป ไม่ใช่ไม่มีแสงพูดผิด เขามองคุณเป็นยังไง เขามองว่าคุณเข้มแข็งสตรองนะ เด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าไพ่นะคะ คุณได้ Page of Pentacles ได้ Strength ได้ Page of Swords นะคะ คุณอาจจะมีวาทศิลป์ใน